ก็ขอย้ำเพื่อความเข้าใจขอาวันดาแทนพุทธบริษัทว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกการที่จะหนีนรกได้ก็คือหนึ่งตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าว่าหนึ่งคิดถึงความตายไว้เสมอไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะมีในวันนี้ก็ได้ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสก,กับคำนะของเปสการีว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท่านนั้นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าจะตายวันนี้ไว้เสมอหลังจากนั้นก็สร้างความดีคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยในความดีของท่าน ต่อไปก็ส่งสินให้บริสุทธิ์อย่างนี้บรรดาแ่านพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมากแต่ว่าจงอย่าปล่อยอา,อารมณ์ใจให้ตกในได้ของความต่ำต้องดึงใจไว้ในได้ของความดีนั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญาการฝึกสมาธิจิตบรรดาแ่านพุทธบริษัท ก็ขอน้อมนำอภุธธานสติกรรมฐานขึ้นมาก่อนเพื่อการฝึกสมาธินี่สมาธิแปลว่าการตั้งใจให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจถ้าอะไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าที่เขาทำด้วยกระดาษก็ดีแลือก็ทำด้วยฟางเลือกสั่งก็ดี ปั้นได,ด้ดีก็ดีปั้นได้ปูนก็ดีรอได้โลหะก,ก็ดีจิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรแก่การไหว้เพื่อนคนมากเกรงว่าเขาจะติถินินทาเพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกธรรมทั้งแปดระการคือยังติดอยู่ในลาบแล้วก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาบ ลาบเสื่อมไปติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสื่อมยศยังหวั่นไหวในคำนินทาพอใจในคำสรนเสริญพอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข์ธรรมดาของชาวโลกเป็นอย่างนี้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านาทิโลเกออนินทิตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกและเราก็รู้แล้วแต่ว่ายังหวั่นไหวอย,อยู่ ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมมากนักถ้าสังคมนั่นเข้ามายกมือไหวเราก็ไม่ไหวก็ได้แต่ใจพร้อมยอมรับนับถือด้วยความเคารพจริงด้วยจริงความจริงใจถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่เป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าแน่ในตอนที่เจ็ด ได้มาพูดมาถึงนวิธีปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธิให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มากกำลังนี่จงอย่าให้เครียดปัญดาแทนพุทธบริษัทถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้นเชื่อองค์สมเด็จพระทศพุลคือพระพุทธเจา้าถ้าว่ายอ่อหย่อนเกินไปก็ไร้ผลอีกคำว่าการมาสุขานิการนิโยคท่านแปลว่ายอ่อหย่อน แต่ความจริงกามะแปลว่าความใคร่เพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไปเลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้น <c oughs> อารมณ์พุ่งร่างก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีกต้องทำใจแบบสบายๆให้อารมณ์เป็นสุขถ้าความสุขมันหมดไปไม่ได้ความหวั่นไหวไม่ได้ความพุ่งร่าน แล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดราวทำเอาแกกันแค่มีกำไรอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าฝืนต่้ใครก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก็ยอมรับได้บอกมาแล้วตั้แต่ตอนที่7ว่าถ้าขี้เกียจทำน้อยๆจะได้ผลมากที่เอาก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่ง บรรดาท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านดีสอนมานั้นทรงคุณพิเศษจริงๆถามว่าทราบได้ยังไงก็ต้องตอบว,ว่าทราบด้วยกำลังใจของท่านในการที่แต่นึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่องแตท่ที่ท่านแสดงออกมาทางกายทางวาจาสิ อย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนยาตมาไม่ใช่คนได้เจตุปริยาณขั้นวิเศษวิโสหรือว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้นั่นก็หมายความว่ายังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคนแต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลยอาตมานึกเรื่องอะไรขึ้นมาถ้าพูดเรื่องนั้นทันที ท,ทั้งที่ยังไม่ออกจากปากคือว่าท่านคุยกับคนอื่นอาตมานึกภาพเรื่องนี้ขึ้นมาท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันทีอย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมียานพิเศษจริงแต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จําเป็นต้องพิสูจน์กันจะต้องไปพิสูจน์กันทาไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้ว รู้จิตใจขั้นนั้นแล้วไม่ต้องไปสู่เป็นพระอรหันต์หรือเปล่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมากจิตท่านมีความสะอาดมากแล้วก็ยอมรับนับถือพระประเภทนี้แตมาเมื่อหนุมหน่มๆบวชใหม่ๆระ <c oughs> ยะนั้นพบหลายองค์แต่และองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกัน นั่นก็คือว่าเวลาตอนหัวค่ำท่านบอกว่าตอนหัวค่ำในอยากขยันมากนักการนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้ามเวลาถ่ายอุจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไรเรื่องตอนนี้ตะบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อต่มาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ท่านเคยแนะนําว่าเวลาไปถ่ายอุจาระก็ดี ถ่ายปัสสาวะกะด็ดีอย่านึกถึงพระพุทธเจ้านะอย่าภาวนานะถ้านึกถึงตอนนั้นภาวนาเวลานั้นถือว่าเป็นการปราโาตพระพุทธเจ้าความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉลาดจริงไปเจอพระที่มีความสำคัญจริงๆที่ก็าบอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลา จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่เพื่อบอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาถ่ายอุจาระปัสสวะจะทำยังไงถ้าปล่อยว่างตอนนั้นกําลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอากุศลก็จะพาให้ใจของตนและอาทิตย์สมานร่กายของตนลงนรกไปท่านแนะนําดี <c oughs> เ่็นกาแน,นะนำด้านไอก้กาเอากำไรท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันง่ายๆแล้วได้กำไรสูงสูงนักค้ากำไรแต่ไม่เกินคนถ้าเกินคนนี่ก็หมายความคิดต้องการกำไรเลยนิพนา์นี่เกินคนแน่ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพนธ์ยังไม่เป็นการค้ากำไรเกินคน เพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพานยังไม่ถึงประนิพนา์เพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้การอานกำไรแทนบอกว่าอย่างนี้เวลาวค้กค่าอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมามากเหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆเมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทํางานแต่ใจไม่คิดแล้ว พอถึงเวลาค่าร่างกายอย่างพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามากถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลําบากผลดีจะไม่เกิดให้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วงคิดว่าเวลานี้ต้องทําใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ส่งตัวเมื่อความง่วงเข้ามาครอบงาความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มี นี่ก็แนะนำว่าถ้าทำไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดีการจเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนั่งนอนยืนเดินใช้ได้ถ้าอยู่ตาลำพางจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งกัตมัดนั่งพับเพียบนั่งเยีข้ขานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่าง นอนก็ได้เองกายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินดเขาเรียกจงกรมเป็นเ่องทาได้ทุกดียาบทแต่ถ้าบังเอิญเกิดความเพลียความง่วงขึ้นมาถ้าบอกจงอย่าฟื้นนอนเลยนอนแล้วจับลมไม่ใจเข้าออกจับคำภาวนาเพียงเท่านี้ถ้าภาวนาให้หลับไป ถ้าขนาดใดถ้าจิตยังไม่ถึงฌานจิตมันจะยังไม่หลับถ้าจิตถึงฌามนมาเรยจะตัดหลับทันทีแล้วท่านก็บอกว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมงท่านถือว่าเป็นการทรงฌานนั้นทรงฌานนั้นตลอดเวลาที่เราหลับจนกว่าจะตื่นถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลต่างกำลังฌานทันทีนั่นคือตกนรกไปได้แล้ว ข้อนี้บรรดาเต็มพุทธบริษัทโปรดทราบว่าขั้นของสัโญ,ญุตสามทำอะไรไม่หนักถ้ามีกำลังใจแค่ปฐมฌานใช้ได้สมาธิไม่สูงเลยคำว่าปฐมฌานจะเป็นเครื่องสังเกตก็คือว่าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาอยู่ก็ดีรู้ลมไม่ใจเขาออกก็ตาม ในตอนนั้นหูเราได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่างได้ยินชัดเจนแจ่มใสต่างกำลังที่เขาส่งเสียงกันในขณะนั้นเราสามารถภาวนาก็ได้พิจรารณาก็ได้ไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้ท่านเรียกป่ามชานไม่มีอะไรหนักนี่เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีเบา แนวก,การเจริญพุทธานพุติกรรมฐานนี่บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าใช้กำลังใจจับพระรูประชงองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าได้จะเป็นการดีมากแต่ว่าท่านที่จะทำอย่างนี้ได้เฉพาะที่ท่านได้ทิพยกุญ,ญาณในหลักสูตรของวิชาสามเท่านั้นกับหลักสูตรของปัญญาถ้าได้มโนยิธิซึ่งมีทิพยุยา,านอยู่ด้วย จิงจะทำได้ถ้าเราไม่ได้หมดสองหมดนี้ก็ใช้จับรูปพระพุทธรูปตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นคือตอนที่เจ็ดตอนนี้ก็มาคุยกันการแนะนำเอาไว้แค่นี้พอทำแค่นี้พอถ้าถามว่าทํานิติตหน่อยจะมีในสงหรือจงจยลืมว่าทําครั้งละนิดครั้งละหน่อย ทำขณะน้อยสองสามนาทีย่อมมีอนิสงส์ขณะที่เราทำจิตไปสมาธิเมื่อไรเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทันทีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใดทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งต่งกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานความดียาสะสมตัวอยู่เสมอ ถ้าถามว่าคนที่ทําความดีวันเล็กวันน้อยตายแล้วจะมีอาน,นิสงส์อย่างไงจะมีผลเป็นประการใดความจริงเรื่องราวในพระพุทธศาสนาก็มีมากแต่วันนี้ต้องขอประธานอภัยกับบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ในฐานะาติอาตมาต้องซ้อมตายมาหลายวาระการตายที่มันตายจริงๆไม่ใช่ซ้อม แต่ตายได้กลับฟื้นคือขึ้นมาเขาระทานอภัยดื่มน้ำนิดหนึ่งมันกลับฟื้นขึ้นมาย่อมมีผลในการตายครั้งนั้นนั้นขอความตายตอนต้นมาคุยกันและเวลาสักประมาณ14นาทีท่านนั่นหลายจะได้ทราบว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าวันะเล็กวันน้อย ทุกๆวันยอ่อมเมนิสงอาตมาเองเมื่อสมัยที่เป็นเด็กต้องถือว่าพอจำความได้ท่านแม่ก็บอกให้ภาวนาว่าพุโทโธแต่การภาวนาของเด็กไม่มีอะไรจริงจังถ้านึกในใจท่านถือว่าไม่ได้ภาวนาตามที่ท่านสัง่งต้องภาวนาให้ท่านได้ยินคำว่าพุโทโธ พุโทโธพุโทโธอย่างนี้สามครั้งเท่านี้ท่านบอกใช้ได้หลับได้ต่อไปยนึกยังไงก็ไม่ว่าพอนอนลงไปพับต้องบังคับเอาภาวนาพุทโธให้แม่ฟังแต่ามาเป็นเด็กไม่ภาวนาก็ไม่ได้เพราก็เครื่องลงอาญาอยู่ใกล้ท่านคือไม่เร็วแต่คืนขัดคาสั่งเดี๋ยวไม่เร็วก็วิ่งมาแล้ว ไอ้เจ้าไม่เร็วเนี่ยมันก็แปลกมันปฏิบัติตามคําสั่งของมือของท่านเด็ดขาดทันทีทันใดไอ้การกลัวทำไมกลัวใครก็บอกกลัวไม่เร็วไม่ได้กลัวแม่แม่จริงๆไม่น่ากลัวแต่ไม่เรยวน่ากลัวมากถ้าวันไหนื่อเอิญน,นอนหลับไปก่อนไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธท่านฟัง หรือว่าจะว่าพุโทโธแต่ว่าดังหรือไม่ดังก็ตามท่านไม่ได้ยินเมื่อเอ่นเข้าที่นอนก่อนท่านแล้วก็หลับไปเข้าไปแล้วท่านจะปลุกให้ตื่นให้มาภาวนาว่าพุโทโธก่อนก่อนจะหลับนี่ต้องภาวนาพุโทโธก่อนเราจะบอกว่าพุทธว่าแล้วคุณแม่ทํามไม่รับฟังบอกต้องว่าเดี๋ยวนี้อนอนว่าทาัทาง้งท่านเองก็ว่าพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธ ก็ไม่ใช่พู้โทษเป็นไกลเป็นพู้โทษไปท่านก็ไม่ว่าอะไรหลับก็หลับไปอาศัยอย่างนี้จนตั้งเป็นเด็กตัวอายุสิบปีเศษแต่ว่ามาโตขึ้นมาหน่อยเกิดก,กลัวผีไอ้ผีเนี่ยจะมากลัวจริงๆเคยเห็นผีบ้างแล้วเปล่าก็จำไม่ค่อยได้นักตอนเป็นเด็กแต่ความรู้สึกมันกลัวมาก ถ้ามีใครเขาเผาศพกันที่ไหนถ้ามีบิพาธไดยินเสียงแต่พลมอนก็ดีเท่าตีกลองประคมศพก็ดีอีตอนนั้นนอนไม่ได้แล้วคนเดียวนั่นนอนไม่ได้ต้องหาเพื่อนนอนเวลาจะนอนก็ต้องหาอะไรมาทับทับตีนมุง้งอุดล่องเกรงว่าผีจะลอดจากล่องขึ้นมาบ้าง เรงผีจะลอดมุ่งขามาบ้างอามาทับตินมุ่งเข้าไว้ความกลัวไม่กลัวขนาดนี้นี่ถ้าเวลากลางวันเข้าห้องเข้าห้องข้างในคือในห้องอะ่ะเขาใช้งานไปนหยิบอะไรในห้องก็าตามก็ยังกลัวผีตอนกลางวันทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างนอกก็ยังกลัวเวลาไปหยิบของแล้วเวลาเดินออกไม่เอาหน้าออกเอาหลังออก อหอยหลังมหาประตูกเกรงว่าผีจะมาจับหลังในเมื่อท่านแม่เ่านบอกว่าถ้ากลัวผีอย่างนี้ปกติผีนี่กลัวคำวาพุทโธคือกลัวพระพุทธเจ้าเป็นอนุนวัตในเมื่อท่านบอกท่านก็นเลยบอกว่าตอนนี้ไปท่านนึกตความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรให้ภาวนาว่าพุทโธทันที ถ้าอย่างนี้ผีจะไปไกลแสงไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนว่าขอบารมีของพะ,งะสมเด็จปรสสัมมาสรมพุธเจ้าจงช่วยก,กําจัดผีไปให้ไกลแสงไกลและภาวนาวาพุทโธในเมื่อความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรก็ภาวนาวาพุทโธแต่ความไม่กลัวไม่เกิดขึ้นก็ไม่ภาวนาวาพุทโธญาโยมฟังตอนนี้แล้วก็จําไปไดยนะ ว่าแต่มาตอนเด็กไม่มีอะไรจริงจังกับพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกตอนมาบทแล้วนี่เข้าใจชัดตอนที่บทใหม่ๆพรรศาแรกอยู่กับหลวงพ่อปานคืนวันหนึ่งลูกก็มาเช้ามืดเจริญพระกรรมฐานเช้ามืดก็ตอนตีสองก่อนหน้าตีสองนิดต้องตื่นแบบนั้นทุกวันเวลานี้ก็ยังตื่นไปแบบนั้นเป็นปกติ พอชินกับเวลาการตื่นเวลาตีสองก่อนหน้าตีสองประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นก็เดือตีหนึ่งครึ่งถ้เกินไปบ้างล้างหน้าล้างตาเสร็จทำวัสดสมบู์เสร็จถึงเวลาตีสองตรงลุกขึ้นจเจริญประกรรมฐานคือมานั่งเป็นกรรมฐานภาวนาตามอธิยาัยมาวันหนึ่งพอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่าง จะลางหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดสียไม่เมียโอ้โหเยอะแยะจำนวนทั้งสองคนกว่าโดดที่ชานตึงตังคลมคลามก็มองดูอะไรกันแน่เห็นว่าผีไม่มีหัวเท่านั้นก็เลยสงสัยตัวน,นั้นจิตความกลัวไม่เกิดไม่เกิดขึ้นว่าไอ้พวกนี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้ เลิกล้างหน้ามาสวดมนต์มาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดกรรมาตามมาโดดในกุฏินั่งกรรมฐา,านมันก็โดดไกลๆก็ช่างมันใจสบายพอถึงตีสี่เลิกพระ,พระลูกึ้นสวดมนต์ตอนนั้นเป็นนอนเจ้าผีตนหนึ่งโดดเข้ามาคล่อมอกก็ตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หยิบไหว้ตีผีตีมันมันก็กดมือขวาไว้ พราะจับมือซ้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้จะว่ายังไงมันก็ว่าตามว่ากระถาขับผีเพราะว่าไปจกมันบอกว่ากูไม่กลัวว่าอีบทหนึ่งมันบอกบทนี้เหมือนได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่ออีครึ่งนแสดงว่าผีคนนี้เรียนมามากต่อไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหน ก็เลยนึกในใจว่าโอ๋นอโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้ามนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพงศ์ก็ดีเป็นลกูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่านนึกถึงบาร,รมีของพระพุทธเจ้าคอยช่วยกำจัดผีตัวนี้แล้วนึกภาวนาในใจว่าพุทโทธและเป่าพรวดเดียวเจ้าผีก็โดดโกกเมงเก่งแก้โดดวิ่งหนีไปเลยนี่ธร,บบรรมดาท่านพุทธบริษัท ความจริงท่านแม่บอกสมัยเป็นเด็กๆเกจ้าว่าท่านหลอกก็ไม่ได้ผลมากรดปรากฏสมัยเมื่อบทพรรษาแรกแล้วมาว่าถึงผลอีกผลหนึ่งต่อมาอายุสิบปีเศษเศก็เกิดเป็นโรคอหิวาตายกับเขาแต่ตอนเป็นโรคอหิวาใหม่ๆเร่อมเติมท้องเดินใหม่ๆท่านแม่ก็ภาวนาว่าพุทโธ แ้ท่านพระพุทธรูปมาตั้งให้เห็นแลเติอบอกมองดูพระพุทธรูปแล้วนะว่าภาวนาว่าพุทโธพระพุทธเจ้าจะช่วยหายโรคมันเจ็บมันเสียท้องหรือเกิดมันเจ็บท้องมากท้องถ่ายก็เพียงมีความร้อนสูงพอถ่ายสามครั้งก็เริ่มจะหมดสติหมดแรงหมดแรงแต่สติยังดีใจก็ภาวนาว่าพุทโธ ตอนนี้ลืมตาก็ไม่พอจะไหวกายขยับไม่ไหวใจก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปคิดว่าขอพระพุทธเจ้าโปรดช่วยหายโรคเปเถอะเห็นจะเป็นแบบเดียวกับมัตตกุณลีเทพบุตรภาวนาไปภาวนาไปเห็นภาพพระพุทธรูปตอนนี้หลับตาแล้วไม่อยากลืมตาเห็นภาพรูปลอยข้างหน้าสายเจ้าสายสะอาดมากเหลืองอราม ภาวนาไปภาวนาไปพระรูปใหญ่ขึ้นมาทุกทีทุกทีผลี่สุดก็กลายเป็นพระสงฆ์ได้ว่าสวยงามมากยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นตอนนี้ร่างกายไม่รู้สึกทุกขเวทนาเรามัวไปสนใจความสวยของพระพุทธเจ้าเสียตอนนั้นเองจิตออกจากร่างที่เรียกว่าทิสมานากาย เมื่อจิตมันออกจากร่างไปก็ไปเป็นคนแต่ไม่ใช่นคนปกติเป็นคนผิดปกติไอ้นคนผิดปกติเขาเรียกคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนื้อเป็นแก้วเมื่อนิสัยเป็นแก้วสวยจริงๆแลนะพื้นเสื้อก็ดีกางเกงก็ดีมีชดดาด,ด้วยเป็นทองคำทั้งหมด แล้วก็เหนือทองคําผิวทองคำ,งคำหมดประดับประด้พยเพชรแพรวพราเป็นยับเป็นเพชรใสเป็นใบกายมากสวยมากร่างกายทั้งหมดจะยกแขนยกขาขึ้นมายังไงก็ตามีมันเบาหมดจะยกย่างไปตรงไหน,น,นมันเบาหมดร่างกายไม่ใช่เดินมันมันลอยลอยมันเบาเหมือนก็นุ่นปลิวลมตอนนั้นก็ไปหาท่านแม่บางไปหาท่านหลวงบางเรียกใครก็ไม่มีใครสนใจ ทุกคนก็นั่งมองแต่ศพที่ตายอยู่ตอนนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็ผู้รับฟังอาจจะสงสัยถามว่าเสียดายร่างกายไหมก็ต้องตอบว่าเวลานั้นไม่รู้สึกเสียดายเลยไม่อยากได้มันด้วยมันสุกกรกเหลือเกินมันมีแต่วความสุกกระเกมีแต่วความเศร้าหมองมาดูกายใหม่มันสวยมาก ขนาดเนื้อเป็นแก้วสายเจ้าพื้นทั้งหมดของผ้าเสื้อกางเกงมันเป็นทองคําทั้งหมดเรื่องประดับประดาวสวยสดงดงามแลกประดับประดิเพชเพชรนี่เต็มไปหมดผ้ายาวขนาดไหนเพชรประดับเต็มขนาดนั้นไม่เห็นเนื้อทองของเสื้อผ้าเลยในเมื่อไม่มีใครสนใจก็ไปย,ยืนอยู่หลังบ้านคิดว่าจะยืนเที่ยวหลังบ้านยังไม่คิดจะไปไหน เห็นคนเดินกันมาประมาณ200คนมีหคนหน้าสูงใหญ่มากคนทุกคนที่ตามมาหัวแค่เอวบ้างไม่ถึงเอวบ้างแล้วมีสองคนขนับกลางมีคนไทยมีคนหลังหนึ่งคนเวลามันเหลือน้อยบรรดาเทพพุทธบริษัทก็ถามคนหน้าวันลุงจะไปไหนครับเขาก็กางตำราออกมาเปิดพับเขาบอก หลานไม่อยู่ในบัญชีไปกับลุงไม่ได้กลับเขาบ้านเสียอาแต่มาก็นึกในใจอาแต่ลุงนี่บ้าถามว่าไปไหนดันบอกก็ไม่มีในบัญชีก็ยับ,บอกเราว่าไปไหนสักคำก็ไม่บอกต่อมาก็ถามคนตรงกลางตงนหลังเขาก็พูดเหมือนกันก็เลยปล่อยเขาเดินไกลไปประมาณสักหนึ่กิโลก็เดินตามไปเรื่อยๆ มันไม่รู้สึกเหน่อยเขาเข้าป่าขึ้นเขาลงเขาไปเข้าป่านเมาะไปเรื่อยๆพอถึงป่าสูงใหญ่เขาก็เกิดสำรวจคนด้านทั้งด้านโน้นเป็นนรกยืนอยู่บนย่อยเขาเห็นสำนักของระยายมมีอาคารสามหลังและมีคนประเภทเป็นมนุษย์เรายืนเป็นกลุ่มๆก,กลุ่มประมาณร้อยคนบ้างเกินร้อยเกินร้อยคนบ้าง มีคนตัวใหญ่ๆแบบนั้นถือค้อนบ้างถือหอกบ้างถือกระบอกมาคุมอยู่กลุ่มละคนถามท่านลุงว่าที่นั่นแดนอะไรท่านบอกว่าที่นั่นเป็นสำนักของพยายมภาพคนที่เห็นนั่นเคยไปจากนรกให้ไปเกิดแล้วกลับไม่ทำความดีเขาจับนามาลงโทษใหม่ เห็นคนเดินออกมาจากสนักพญายมท่านบอกนั่นพญยายมตัดสินแล้วต้องไปสุนรกชี้เป็นในขนดข้างหน้าไกลามากแต่ว่าเป็นทะเลเพลิงจับทองฟ้าท่านบอกโน่นเอาไปที่โน่นถามท่านบอกว่าผมอยากจะลงไปดูได้มั่งได้ไหมท่านบอกไม่ได้หลานคนที่ภาวนาด้วยพุโทโธระร,รางก็ตาม รือภาวนาว,ว่ายัางไงก็ตามถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นปกติคนประเภทนี้ลงไปในแดนนั้นไม่ได้ถ้าลุงปล่อยให้ลงไปลุงมีโทษจะต้องถูกทําโทษห้อยหลากลับท่านก็แนะนําว่าทีหลังถ้าต้องการจะรู้อะไรนึกถึงลงุงแล้วมาที่นี่ลุงย่ดูทุกอย่างก็เป็นความจริงทีหลังพอนึกพับก็ไปถึงที่นั่นทันที นึกถึงลุงลุงก็ามาถึงอยากดูนรกลุงให้ดูนรกอยากดูนางฟ้าเทวดาวิมานท่านเห็นหมดอยู่ใกล้ๆเป็นนว่าบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายการคําภาวนาว่าพุทโธไม่จะเล็กน้อยถ้าจิตช่ำชองขึ้นใจประโยชน์มันเป็นอย่างนี้ตกนรกไม่ได้แต่ว่าเวลานี้จะพูดไปก็พูดไม่ไหวบรรดาแต่พุทธบริษัทเพราะเวลาหมดพอด,ดีสําหรับในตอนนี้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์คนผล,ผลจงมีแดบ่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี